คูณขึ้นนะคูณขึ้นคุณลงตอบเลยคูณขึ้นนี่เลยนะใส่เครื่องหมายลบซ้อนนะฮะด้านหน้า นะคูณขึ้นนะใส่เครื่องหมายลบซ้อนด้านหน้า นะต่อไปข้อที่4ถูกไหมฮะหลังจากคุณลงตอบเลยคูณขึ้นใส่ลบซ้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนะเราก็คือจะต้องใส่เนี่ยนะแอป นะทุกครั้งแอปก็คือค่าสมบูรณ์นะใส่แอปนะฮะทุกครั้ง นะใส่แอปทุกครั้งคือใส่ค่าสมบูรณ์ทุกครั้ง ใส่แอปทุกครั้งคือใส่ค่าสมบูรณ์ทุกครั้งต่อไปข้อที่5นะนักเรียนนะก็คือนะ มีนะ1/2นะคูณนักเรียนฮะโปะ นะเสมอ นะมี1/2คูณโปะเสมอ โอเคป่ะ นะมี1/2คูณโปะเสมอ ส่วนข้อควรระวังเนี่ยด้านล่างข้อควรระวัง นะข้อควรระวังด้านล่างข้อควรระวังเนี่ยนะเรียนนะก็คือนะพยายามวาดรูปเข้าพิกัดแกนน่ะนะให้สมจริง นะวาดรูปนะวาดรูปนะให้นะสมจริง นะวาดรูปให้สมจริงเลยนะนะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เอาล่ะโอเคนะวาดรูปให้สมจริงนิดนึง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียงแต่เมื่อกี้ก้องไป ดังไปครับไอ้เราลำโพงที่จ่อเข้ามาเนี่ยดังไปที่เมื่อกี้มาปรับอะครับ อ่ะโอเคทุกท่านถ้างั้นแล้วเนี่ยนะนักเรียนนะงั้นพี่ขอ นะจดเสร็จยังโอเคนะงั้นขอลบเฉพาะด้านบนเท่านั้นด้านบนเท่านั้นอย่ามายุ่งด้านล่างเอาล่ะโอเค นะอ่ะพี่ขอลบด้านบนนะฮะสมมุติถ้าเกิดพี่มีพื้นที่ของรูปห้าเหลี่ยม นะอันนี้อาจจะเป็น เขียนพิกัดไงดีกว่าให้มันถูกตามสเกลหน่อยนะ5 5 3แล้วกันอันนี้น้องไม่ต้องจดนะฮะอันนี้อาจจะเป็นนั่นเองฮะนะ7 7 2อันนี้อาจจะเป็น อะไรดีอะนะ8 8แล้วก็ 2.5 นะตอบพร้อมกันถ้าได้แล้วจะผ่านนี่อันนี้เป็น9 4แล้วกันนะนี่9 4ส่วนอันนี้เลยนะฮะก็คือกลายเป็นเท่ากับ ย้อนกลับไปเท่ากับนะ7.5 คอมมา20เอาล่ะโอเคทุกท่าน น้องจ๋าเรามาทำตามกระบวนการ5ขั้นนะเลยนะเราจะสามารถถามหาพื้นที่ของรูปห้าเหลี่ยมได้คืออะไรไม่ต้องจดไม่ต้องจดนะแต่ถ้าอยากจดจริงเดี๋ยวกลับไปบ้านไปกอดู YouTube อะไรกอในเว็บ Brand เอาโอเคนะแล้วค่อยจดอ่ะเริ่มเลยค่ะกลายเป็นเท่ากับเท่าไหร่พื้นที่เท่ากับ ใครตอบเสียงดังให้ติดมหาลัยดังๆคือ1/2ดีมากใส่ต่อไป absolute ต่อไปเริ่มจุดไหน53ก็ได้เริ่มจุดนี้นะอาจจำไว้นะเริ่มจุดนี้ต้องจบที่จุดไหน53ดูจ้างั้น53เขียนเลยนะ53เขียนตอนเริ่มกับตอนจบโอเคป่ะถัดจากนั้นวนทิศไหนก็ได้นะวนทิศนี้ปุ๊บไปเจอใคร 7.5 ให้มันเร็วกว่าพี่เขียนได้ไหม20ต่อไปฮะ94เร็วกว่านี้อีก น้องช้ากว่ามือนั่นเลยนะ72ต่อไป เห็นไหมพี่เสร็จก่อนโอเคนะฮะเลยนะ53เสร็จเรียบร้อยโอเคนะถูกต้องค่ะนะแล้วน้องก็คูณลงตอบคูณลง ตอบเลยตอบเลยคือการใส่อะไรเข้าไปเครื่องหมายบวกซ้อนด้านหน้าเข้าไปคูณขึ้นใส่ลบซ้อนอ่ะผ่านไปนั่นเลยนะอ่ะผ่านนะอันนี้ก็ออกข้อสอบนะเดือนตุลาไป ต่อไปอีกค่ะนักเรียนนะงั้นเดี๋ยวเราก็มาดูต่อดูในหน้าที่96นะใครใช้ชีตของปีนี้นั่นเลยนะฉันดูที่หน้าที่96นะดูที่หน้าที่96อุ้ยอุ้ยขอโทษ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบโดนตาแล้ว96อ่ะ โดนตาไปนี่แย่เลยนะ ลูกเจ้าของร้านขายทองนะเนี่ย อ่ะต่อไปตอนนี้เลยนะหน้าที่นะ96นะฮะหน้าที่96นะฮะนี่ไม่โดนใช่ไหมคราวนี้เนี่ยนะเราก็มาดูกันเลยนะ ข้อสอบที่จะออกนะมา96เนี่ยเป็นความรู้ที่พี่จะปูพื้นฐานให้ก่อนก่อนที่จะไปถึงข้อสอบของเดือนธันวานะปี54นักเรียน ข้อสอบจริงอยู่ในหน้าที่103ดูเลยฮะเนี่ยหน้าที่103ใครที่จำข้อสอบได้นักเรียนฮะ นะ problem ที่ 3.5 เห็นไหมนักเรียนเห็นป่ะนะแนวข้อสอบจริงนะตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเพราะว่าเขาจำออกมา ตั้งแต่ปีที่ธันวาไปเนี่ยเขาจะไม่เผยแพร่ข้อสอบแล้วเพราะว่าเขาจะเอาข้อสอบเก็บเข้าคลัง นะเพื่อกลับจะออกซ้ำอันนี้ก็เนื่องจากพี่สอนเด็กอะไรก็มีเด็กเขาจำกันออกมาเรียนฮะนั่นแล้วพี่ก็นะลองเอามาปรับประยุกต์นิดนึงโอเคข้อสอบจริงนะเขาบอกว่าถ้าเกิด P ข้อนี้ยากนะเนี่ยเพราะว่าใช้ความรู้ข้อหนึ่งใช้ทั้งหมดอยู่5หัวข้อย่อยด้วยกันถ้า P เป็นจุดนะซึ่งอยู่บนวงกลม x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองบวกด้วย 2x นะลบด้วย 4y แล้วก็บวกลบด้วย 15 มีค่าเท่ากับ0ที่อยู่ใกล้โอ้พระเจ้าช่วยใกล้จุด A13 นะมากที่สุดคราวนี้แปลว่าอะไรวะจากโจทย์ถามหาระยะทาง P นะไปยังเรียนนะเส้นตรง 3y ลบด้วย 4x เจอข้อเดียวกันหรือยังเจอยังโอเคนะฮะ น้องจ๋าโจทย์ข้อนี้แบ่งเป็น5ข้อย่อย โจทย์ข้อเดียวของจริงข้อนี้แบ่งเป็น5ข้อย่อยทำให้เราได้รับการทบทวนทุกข้อเลยโอเคนะดีเหมือนกันน้องจ๋าข้อเดียวได้ทวนสูตรประมาณ5เรื่อง ถ้างั้นแล้วเนี่ยเราก็มาดูในหน้าที่96อ่ะย้อนกลับไปหน้า96เลยมานะย้อนกลับไปหน้าที่96เลยจ้า ย้อนกลับไปหน้า96นะสูตรแรกก่อนนักเรียนฮะจำได้ไหมถ้าเกิดน้องต้องการที่อยากจะหานะไล่ดูเลยนะฮะสูตรที่ 1.1 หาระยะห่างระหว่างจุด2จุดนี่ระยะห่างระหว่างจุด A นะกับจุด B น้องรักพี่กำหนดจุดเป็นนั่นเลยนะ5แล้วก็ลบ4นะแล้วก็ B ก็คือ7 8น้องจ๋าถ้าเกิดเราไม่มีไม้บรรทัดวัดถามหน่อยว่าจะหาระยะได้ยังไงสูตรตรงนี้ระยะของมันเนี่ยตอบเท่าไหร่ระยะตรงนี้ตอบเท่ากับเท่าไหร่ นะระยะโดยส่วนใหญ่เขาใช้เป็น d นะ distance เท่ากับ square root ของจำสูตรได้ไหม ถ้าจำได้ตอบดังๆเลยนั่นเลยนะโอกาสสอบติดมีเยอะ square root ของอะไรเร็วเข้า เดลต้า x กำลัง2บวกกับเดลต้า y กำลัง2ใครจำไม่ได้นั่นเลยฮะมาดูวิธีการใช้ใครจำไม่ได้เดลต้าแปลว่าผลต่างนะไม่ใช่แปลว่าพื้นที่นะเดลต้าว่าผลต่างผลต่างของ x น้อยรักน้องเอา x มาลบกันก็คือ7กับ5มาลบกันนะก็คือกลายเป็นเท่ากับ7ตั้งแล้วลบลบกับ5ยกกำลัง2บวกกับเดลต้า y เดลต้า y กำลัง2ก็คือเจ้าก้อนนี้ y y ตัวนี้คือ8 y ตัวหนึ่งคืออะไรลบ4ดูจ้าน้องก็เอา8แล้วก็ลบกับเลยฮะลบ4เลยฮะนะเลยฮะยกกำลัง2นี่โอเคป่ะมันมีเครื่องหมายลบอยู่แล้วก็ช่างมันนะหน้าที่ของเราคือจับอี2ตัวเลขนี้มาลบกันโอเคนะก็กลายเป็น8ลบกับลบ4นะลบเจอลบก็กลายเป็นเท่ากับอะไรเลยฮะบวกอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมเราก็จะได้สูตรระยะห่างออกมานี่ถือว่าทวนสูตรให้นะ7ลบ2นะ7ลบ5ตอบ2ฟลุปเลยนี่โอเคป่ะนะ8บวก4ก็กลายเป็นเท่ากับเท่าไหร่12เนี่ยตามที่เราคิดเลขไว้นะเลยฮะพี่อาจจะเขียนไม่เหมือนในชีตนะอย่าไปซีเรียสคิดแบบในชีตก็ได้คิดแบบบนกระดานก็ได้ได้คำตอบเท่ากันก็คือกลายเป็นเท่ากับ square root ของ148โอเคนะเดี๋ยวใครอ่านในชีตแล้วเดี๋ยวจะงง จบค่ะนี่ก็คือสูตรนะระยะห่างระหว่างจุด2จุด ต่อไปนะถ้าเกิดน้องได้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็คือกลายเป็นเท่ากับ square root ของ148นะพี่ขออนุญาตใช้หน่วยเป็นเซนแล้วกันนะเซนติเมตรผ่านอุ้ยต่อไปค่ะนักเรียน แต่ถ้าเกิดน้องไม่อยากจะรู้ระยะนะอยากจะรู้ว่าจุดกึ่งกลางของมันเนี่ยนะซึ่งแบ่งครึ่งเนี่ยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปใช้ในข้อสอบของ PAT ที่เพิ่งออกไปด้วยสูตรจุดกึ่งกลางน้องจ๋ามันก็คือสูตรด้านล่างละแต่พี่ไม่อยากลบรูปใหม่สูตรที่ 1.2 เห็นยังโอเคนะสูตรจุดกึ่งกลางน้องนะรู้ไหมว่าสูตรจุดนี้คือทำยังไงน้องเอาละ เอาละ เอาละเอาละเอา x บวกกันหาร2ถูกไหมฮะ x บวกกันหาร2ก็คือเนี่ย x 2ตัวเนี้ยก็คือกลายเป็น5บวกด้วย7แล้วก็หารด้วย2แล้วก็เอา y บวกกันหาร2ก็คือเอา8กับลบ4 8บวกกับเนี่ยฮะลบ4นะบวกกันตามเครื่องหมายนะหารด้วย2โอเคตัวเลขนะเดียวกันในชีตนะก็คิดเลขเสร็จสรรพเอาช่วยหน่อย7บวก5เป็น12หาร2เป็นเท่าไหร่6ถูกไหมฮะ8บวกกับลบ4บวกเจอลบได้ลบ8ลบ4หาร2กลายเป็น2โอเคนะก็คือตอบเท่ากับ6 2เหมือนกับในชีตโอเคยังเนี่ยนะผ่านไปนะอ่ะผ่านนะ พี่อาจจะเขียนไม่เหมือนในชีตนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคำตอบเหมือนกัน concept เหมือนกันเปิดผ่านตอนนี้นักเรียนฮะยังไม่พอพอน้องรู้สูตรจุดกึ่งกลางเรียบร้อยเปิดดูหน้าถัดไปฮะหน้าที่97กว่าจะทำข้อสอบข้อหนึ่งได้ใช้ความรู้ตั้ง5หัวข้อเนี่ยพี่ว่าโหดเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะทุกท่านหน้า97ฮะนะใครๆก็รู้แหละไอ้2สูตรเมื่อกี้นี้คราวนี้เนี่ยนะเรามาดูเลยนะสูตรในหน้าที่97นะสมมุติว่าถ้าเกิดเอาใหม่ จุด A คือกลายเป็นจุด5แล้วก็ลบ4จุดตรงนี้คือจุดกึ่งกลางคือ6 2แบ่งครึ่ง โจทย์ถามหาว่าจุด B คือจุดอะไรซึ่งทำให้จุด6 2เป็นจุดกึ่งกลางแบ่งครึ่ง อย่าเปิดไปดูหน้าที่แล้วเพราะเดี๋ยวน้องจะรู้คำตอบ อย่าเปิด ตอบจุดอะไร เปิดก็ได้ พี่นึกว่าน้องจำได้แล้วเปิดสิเมื่อกี้นี้เรียนฮะพี่ให้จุดอะไร54กับจุดอะไร จุด78ถูกไหม B คือจุด78โอเคนะฮะแล้วก็จุดกึ่งกลางที่เมื่อกี้ที่คิดได้คือจุดเท่าไหร่62เดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงโอเคพอดีเป๊ะเลยงั้นคำตอบที่ได้ออกมาคือจุด78แต่สมมติถ้าเกิดเราไม่เปิดไปดูหน้าที่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไง โอเคนะฮะวิธีการทำค่ะงั้นพี่ซุปเคขออนุญาตลบนะยังไม่รู้คราวนี้ โจทย์นี้เป็นโจทย์แนวบทกลับของหน้าที่แล้วนี่ก็คือว่าให้จุดปลายมาจุดหนึ่งให้จุดกึ่งกลางมาเลยไม่หาแล้วให้แล้วไม่ต้องหาแล้วให้เลยหาจุดปลายที่เหลือเป็นโจทย์แนวบทกลับของหน้าที่แล้วโอเคนะฮะวิธีการทำเนี่ยนะเลยนะก็คือวิธีจริงค่ะนั่นเลยนะเดี๋ยววิธีลัดค่อยสอนวิธีจริงพิมพ์ไว้ให้แล้วดูจ๋าวิธีทำนะฮะนะเราก็เลยบอกเลยว่านะจุดกึ่งกลาง นะมันมีอยู่2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือโจทย์ให้ก็คือ62นั่นเลยนะโยงเส้นปุ๊บเลยนะแล้วเขียนคำนี้ว่าโจทย์ให้ นะจุดกึ่งกลางคือโจทย์ให้โอเค ต่อไปฮะกับจุดกึ่งกลางอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเวอร์ชันคิดเองจุดกึ่งกลางคืออะไรให้เอา <coughs> x อะไร x อะไรฮะ x บวกกันหาร2แล้วก็ y y ล่ะ y บวกกันหาร2 x บวกกันหาร2บวกพร้อมเลยฮะนี่ก็คือ5กับอะไรเลยฮะ x นะบวกกันหาร2นั่นก็คือกลายเป็น5บวกด้วย x หาร2 คอมมา y บวกกันหาร2นั่นเลยฮะก็คือเอาลบ4นะแล้วก็บวกกับ y ตัวนี้บวกกันหาร2ก็คือกลายเป็นเท่ากับลบ4นะบวกกับ y ทั้งหมดหารด้วย2ถูกไหมฮะนั่นเองโยงเส้นให้พี่หน่อยโจทย์ให้กับคิดเองที่เหลือพิมพ์ไว้ให้แล้ว โอเค นะ ถัดจากนั้นเลยนะที่เหลือพิมพ์ไว้ให้แล้วเราก็เทียบกันค่ะหน้าเท่ากับหน้าก็คือกลายเป็น6มีค่าเท่ากับ5บวกด้วย x แล้วก็หารด้วย2และหลัง นะเท่ากับหลัง นะนั่นก็คือกลายเป็นเท่ากับนะ2มีค่าเท่ากับนะฮะเจ้าก้อนนี้คือลบ4บวกด้วย y แล้วก็หารด้วย2โอเคไหมฮะน้องก็แค่เอา2คูณไขว้ปุ๊บเลยก็คือกลายเป็น2คูณ6มีค่าเท่ากับ5บวกด้วย x เอา5ย้ายไปลบปุ๊บเลยก็คือกลายเป็น2คูณ6ลบด้วย5มีค่าเท่ากับ x คำตอบที่ได้ออกมา x ที่ได้ตอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่7เอาล่ะโอเคตกขอบไหมตกขอบไหมเอ๊ะอะไรมันบังเนี่ยอะไรมันบังกระดานเนี่ย อ๋ออันนี้บัง ไม่บังกระดาน โอเคไม่บังละ โอเคอุ้ยเอาของเขาไปทิ้ง วีต้าวีต้า กินผมเข้าไปด้วย ดื่มทุกวันก่อนนอนนะฮะ เอาละโอเค ต่อไป นะตอนนี้น้องจะบอกโอ้ยพี่ซุทำไมพี่ไม่คิดเลขให้เสร็จตอบ7ไปเลย คืออย่างนี้ค่ะก่อนบรรทัดถึง7 2 6 2 6เท่าไหร่12ลบ5เป็นเท่าไหร่7ถูกไหมก่อนบรรทัดถึง7เนี่ยนักเรียนฮะมันคือสูตรลัดนี่เอง นะโอเคนะมันคือสูตรลัดนะอ่ะทุกท่านฮะนะต่อไป สิ่งที่เราได้มาส่วนนี้เดี๋ยวน้องไปอ่านเองนะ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 โอเคตอนนี้เลยนะสูตรลัดนี่นะเกิดมาจากใส่ในกล่องนะ super tip นะใส่ลงไปในกล่อง super tip จ้า นะ การที่น้องให้จุดปลายมาจุดหนึ่งให้จุดกึ่งกลางมาจุดหนึ่งใช้ในข้อสอบ PAT ที่เพิ่งปีที่แล้วด้วยนะอยากหาจุดปลายที่เหลือให้ท่องว่าให้ท่องว่าให้ท่องว่า2คูณใกล้เลยนะแล้วก็ลบกับไกลจ้าจดเข้าไป จะทำข้อสอบได้ต้องเร็วไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะอะไรที่นะเราไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งสมการวิธีจริงได้จะเป็นการที่ดีมาก ฮัลโหลฮัลโหล โอเคนะ2คูณด้วยใกล้นะแล้วก็ลบด้วยไกลจ้า นะ2คูณใกล้ลบไกล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเค ฮัลโหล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  พี่ว่าไปหันลำโพงออกไปทางเนี่ย เนี่ย ฮัลโหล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  ไม่ใช่ฮัลโหล โอเคฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้ ไม่รู้คนข้างหน้าเป็นไรเปล่า อ่ะทุกท่านฮะถ้างั้นแล้วเนี่ยนะพี่ใกล้ไกลดูยังไงนักเรียนเอ๋ยนะเราจะหาจุดนี้ใช่ไหม จุดเนี้ยคือจุดที่อยู่ใกล้จุดที่เราจะหา ส่วนจุดเนี้ยคือจุดไกลจากจุดที่เราจะหาโอเคนะเอาใส่เข้าไปเรามาตกลงคำว่าใกล้ไกลกันก่อน โอเคนะฮะ เราจะหาจุดไหนนะจุดไหนใกล้จุดที่เราจะหาเรียกว่าจุดใกล้จุดไหนอยู่ไกลจากจุดที่เราจะหาเรียกว่าจุดที่อยู่ไกลจ้าเอาล่ะโอเคทุกท่านถ้างั้นพี่สุเคขออนุญาตลบวิธีจริงทิ้งไปก่อนอย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งลบ อ่ะทุกท่านฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าแป๊บเดียวได้เลยนะอยากจะหา x ตัวนี้มันจะเร็วมากชุบ นี่ นะ